ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับ Minecraft กันอีกแล้ว แล้วก็อยู่กันกับมอดปรสิตอีกเช่นเคยเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นEP ที่ 5 แล้วเนาะทุกคน หลังจากที่เราจบ EP 4 ไปแล้วก็เข้ามาเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะทุกคน เราก็ได้โต๊ะ enchant มาแล้ว ได้แล้วก็ไปลงเหมืองมานิดๆหน่อยๆ ก็ได้แร่มา พอสมควรเลย นี่เลย ได้เพชรเพิ่มมาน่าจะประมาณ 5 เม็ดมั้งทุกคน เราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ โอเค วันนี้เราไม่ได้มีแผนอะไรตายตัวเนาะ เอาเป็นว่าเราแบบว่า เล่นไปเรื่อยๆ ก่อนละกันเนาะ แล้วก็เรา ลงมอดเพิ่มมา มอด หนึ่งเนาะ ไม่ใช่สิ 2 มอดใช่ เป็นมอดกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็ เป็นมอดแบบว่า อาวุธแบบใหม่เนาะ แต่ว่ามันต้องทำเตาหลอมขึ้นมา ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราลงมาเราจะได้ใช้ไหมนะทุกคน เพราะว่า เราก็ขี้เกียจจะไปหา ของมาทำเตาหลอมเหมือนกัน ใช่ โอเค คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะคะทุกคน ใช่ อย่างที่บอกว่า วันนี้เราไม่ได้มีแผนอะไรตายตัว แต่ว่า เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนี้มอนมันจะเกิดเยอะหรือเปล่านะทุกคน เรากะว่าเราจะมารอดูว่า มอนมันจะเกิดเยอะขนาดไหนเนาะ ว่าเรามีแผนที่เราจะลงแบบว่า mod ที่เป็นเขาเรียกว่าไงนะ mod Blood Moon นะทุกคน ใช่ คือมันจะทำให้มอนเกิดเยอะแบบขึ้นเป็น2เท่า3เท่าเลยหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ นะ แต่คือแบบเราอยากลงมากเลยอะแต่ว่า ยังไม่อยากลงตอนนี้เพราะว่าเรากลัวว่าแบบมันจะแหลกจนเกินไปเกิดเยอะแล้วมันแหลกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะ นั่นแหละ แต่เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนว่ามันจะยังไงเนาะอย่างที่เราบอก เสียงอะไรอ่ะ เสียงโคตรแปลกเลย แปลกจากต่างประเทศจากโอ้ อุ้ยนี่ไงตัว โห2นัดแล้วเหรอถึกจัง โอเคเราไม่จำเป็นต้องลงบัตรหมูแล้วแหละทุกคนมันเกิดเยอะมากเลยนะเนี่ยวันเนี้ย เดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกันตอนนี้กระสุนเรามีอยู่โอ้ยน้อยอะกระสุนใกล้หมด อุ้ย ทำไมมันสีมันแปลกอะสีมันไม่เหมือนตัวปกติอะ โหเกิดเยอะจริงวันนี้ เออ ตกใจหมด ทำไมเราได้ยินเสียง เหมือนตัวอะไรเจ็บ เดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า อุ้ย เข้ามาได้ไง ไม่ได้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ฝั่งนี้มอนยังเยอะอยู่เลยหายไปไหนหมดแล้วอะ น่าจะเป็นเพราะว่าเรามายืนฝั่งนี้มอน อุ้ย ตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่ อี ตัวมันอ้วนๆเอ้ยไอปลาตัวนี้อีกแล้ว ยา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  ที่ขุดเพิ่มอีกสักหนึ่งอันละกันเพราะว่าที่ขุดอันนี้มัน ยังไม่ได้โชคลาภเลยใช่ ถ้าเรามีโชคลาภเวลาเราขุดเหมืองมันก็จะแบบ ได้เยอะขึ้นน่ะเนาะ โอ้ ถามจริง คือแบบ เกมมันเกลียดอะไรเราเพราะว่าทุกคน ไม่อ่ะเราอยากได้ที่ขุดโชคลาภอ่ะเพราะว่า เวลาลงเหมืองมัน อย่างที่เราบอกนะคะมันแบบว่าขุดไปมันได้น้อยอ่ะเอาเดี๋ยว พอกันเลย 1.12 นี่มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ สงสัยเราต้องทำที่ตกปลาแล้วมั้งเนี่ย เราวางไว้นี่แล้วกัน คือตัวอะไรนี้ตัวใหม่เหรอ มันทำอะไรได้อะ ตัวโคตรน่ากลัวเลย ตัวมันอ้วนๆอ่ะ มันไม่ได้จะบูลลี่นะคะทุกคน แต่ว่ามัน ตัวเหมือนมันตัวมันจะแตกได้ตลอดเวลา มานี่มา มานี่มา ไม่เหมือนมันเด้งเลือด เอ้ยมันเด้งเลือดเหรอ รอ มันเหมือนเห็บเลยอะ ตัวแตก เหมือนมันจะมีความสามารถเด้งเลือดเองเหรอ เห็นมันแบบว่ามีเขียวๆขึ้นอะ แต่ว่ามันก็แลกมากับการที่มันเดินช้านะคะทุกคน มันก็เลยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่เราคิดว่าถ้ามันเกิดสปอนแบบเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ย มันน่าจะน่ากลัวมากเลยอะ เพราะว่ามันบัฟให้เพื่อนไง เราไปนอนดีกว่า เพราะว่าฝนมันตก ใช่ เราไม่ชอบฝนตกนะทุกคน โอเค เช้าวันใหม่อันแสนสดใสของเรานะคะทุกคน ไป เราไปลงเหมืองกันดีกว่า ลงสักหน่อย มันก็คือเหมืองเดียวกันกับที่เราลงตั้งแต่ part แรกนะคะทุกคน แต่ว่าแค่ มันย้ายมาอยู่ข้างนอก ใช่ โอ้ อันนี้เราไม่ได้ขุดไปหรอ เราขุดไปด้วย มันได้เวลเนาะ ใช่ทุกคน แล้ววันนั้นเราลงมาขุดเหมืองแล้วเราเจอสิ่งนี้ คือมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ คือเราแบบ ลงมาเราตกใจมาก อุ๊ย อะไรอ่ะ ตกใจหมด อันนี้คือเรามาไปแล้ว รอบที่ร้าน โอ้ แต่ตรงนี้มี เหล็กนะคะ ทุกคนขุดไปด้วย เฮ้ย นั่นไงเพชร อุ๊ย หวังว่ามันจะไม่ได้มีแค่ นี้ โอ้ เหมือนจะหลายเม็ดนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเรารอฟอร์จูนดีกว่า เนี่ยเราว่าแล้วใกล้ๆลาวามันต้องมี เราไม่แน่ใจว่ามันมีที่ขัดเวลหรือเปล่า ไอ้ที่มันแบบว่าในเวอร์ชันใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คนได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ไหม ระเบิดดังมาก เสียงระเบิดตรงนี้หรอ เสียงแบบตุ้ม คิดว่าน่าจะใช่นะคะทุกคน มันมีหนอนตัวนั้นอยู่ รู้สึกว่าปรสิตมันจะสู้พวก มอนปกติไม่ได้นะคะทุกคน โอ้โหพี่แล้วพี่ใช้ธนูอ่ะ ตรงนั้นมีผึ้งยักษ์อยู่เราอยากจะลองของสักหน่อยว่านาง skill เป็นยังไงนะคะทุกคนเราไม่เคยโดนนางยิงเลยแต่เขาจะมาหาเราไหมเหมือนจะไม่เห็นเราหรือเปล่า ดูสิอุ๊ยกระตุกนิดนึงนะคะ อู้ใกล้มากไม่เห็นนางจะทำอะไรเราเลยเอ้าไอเราก็คิดว่าตัวจะโกงกว่านี้ เขาไม่ตีเราอะทุกคน โอ้ตรงนี้มีหอคอยอะไรด้วย คือหอคอยอะไรอะดันเจี้ยนเหรอใช่ไหม เหมือนเราเคยเห็นอยู่ จริงด้วยดันเจี้ยนเอ๊ะเราลงมอดนี้ไว้ด้วยเหรอ เราไม่เห็นจะจำได้ว่าเราลงไว้นะทุกคน นี่ไงเราหาอาวุธจากที่นี่ได้เฮ้ยเสียงอะไร คือเราจำไม่ได้ว่าตัวเองลงไว้นะถ้าจำได้ เรามา หาที่นี่ก็ได้พวกหนังสืออะไรอย่างเงี้ยห้องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันจะมีพวกกรง spawn monster อยู่ด้วยใช่ไหม ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีของเรานะทุกคนแบบอาจจะเจอแบบ spawn ที่เป็นของ creeper อะไรเงี้ย ไปทางไหนต่อเนี่ยทางนี้ด้วยกัน โอ้มันก็จะมี นี่ไงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะของพวกนี้เอ้ยอันนี้เราแลกอันนี้เราแลกโอเคเอ้ย โอ้มีต้น jungle อยู่ ในกล่องนะคะทุกคน ยาดีเนาะอันนี้หนังสืออะไรไม่รู้เราเก็บไปด้วยนะ โอ้ย มีอานม้าแต่เราไม่มีม้า เฮ้ยมี gunpowder โอเคอยู่ ถึงจะมีแค่อันเดียวนะคะแต่ก็โอเคอยู่ อุ้ย เสียงระเบิดอีกแล้วอ่ะ เราว่าใต้ล่างเราเนี่ยแหละมีพลึบ เฮ้ยกรงอะไรอะ อ๋อกรงซอมบี้ เอ้ยนี่ไง โอ้ เฮ้ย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  อุ้ยตีแรงมาก โอ้โอ้ตีแรงมาก ตีแรงมาก เกือบตายเลย โอ้ my god เดี๋ยวเราขอปิดทางนี้ไว้ก่อน โอ้ ตีอย่างแรงอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ อุ้ยมีธนู ถือว่าโอเค โอ้ตีแรงมาก โอ้ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะทุกคน เอาไว้ลุยกันใหม่ EP หน้าเนาะ ตอนนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เสียงจะไปแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า